สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชม shop กีตาร์นะฮะอ่าเข้ามาแล้วฮะ เปิดจากประตูเข้ามาแล้วนี่ shop ของผมเองนะฮะ แบรนด์หรั่งพระนครกีตาร์นะครับ อันดับแรกก็จะเจอโต๊ะก่อนนะฮะ โต๊ะของผมนะครับ ที่จริงแล้วมีโต๊ะทั้งหมดเนี่ยห้าตัวนะครับห้าตัวนี้ก็โต๊ะลูกศิษย์นะฮะ หันมาทางขวาเนี่ยเจอตู้เก็บกีตาร์นะฮะ หรือตู้โชว์กีตาร์ของผมเนี่ยเป็นตู้ที่ใส่กีตาร์ได้แปดตัว กีตาร์ที่เราเห็นอยู่นี้นะเจ็ดตัวเนี่ยเป็นของคาซุกิ ซีรีส์หรั่งพระนครรุ่น Begin นะส่วนตัวขวาสุดตัวนี้นะฮะเป็นกีตาร์ custom ของลูกศิษย์นะยังไม่เสร็จนะฮะเสร็จมาเสียงดีแน่นอนนะครับและด้านหน้าเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นเห็นไหมฮะโลโก้ผมนะครับหรั่งพระนครกีตาร์นะฮะศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สาม หก เก้า สี่ เก้า แปดใครสนใจเรื่องกีตาร์พูดคุยกันได้นะครับแล้วก็จะพาเข้ามาชมนะฮะก็จะมีรูปโอเครูปภาพต่างๆที่เราเคยมีโอกาสได้ไปนู่นนี่นั่นนะครับตรงนี้ก็จะมีตู้เย็นเวลาหิวก็ดื่มน้ำได้เลยสบายๆนะฮะ มีโต๊ะอีกหนึ่งตัวนี่กำลังดัดไม้ข้างนะครับตัวนี้กำลังดัดไม้ข้างอยู่นะฮะเดี๋ยวมาทำให้ดูส่วนตัวนี้ก็เป็นกีตาร์ custom อีกหนึ่งตัวนะฮะที่กำลังจะติด fingerboard นะครับไล่ไปเลยปุ๊บจะเจอเครื่องมือเจอนี่ฮะนี่เครื่องเจาะนะเครื่อง สว่านเจาะสว่านเจาะแท่นสว่านเจาะนะครับปุ๊บแล้วก็เป็นดัดไม้ข้างไว้แล้วนะฮะ ตัวนี้เป็นทรง โอ เอ็ม ทั้งสองตัวเลยนะฮะดัดไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะไปดัดทรง dreadnought นะฮะแล้วก็มานี่โต๊ะผมนี่โต๊ะผมตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเป็นไม้ ชิงชันนะครับเป็นไม้ชิงชันถูกดัดไม้ข้างไว้เรียบร้อยนะฮะเป็นทรง standard คลาสสิกนะฮะ แต่ทำเป็นกีตาร์สายเหล็กนะฮะนี่จะเป็นโต๊ะนะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นอีกโต๊ะหนึ่งตัววางพวกไม้ข้างนะฮะไม้ที่ยังไม่ได้ผ่านะครับเอาไว้ตรงนี้นะฮะ ดูได้เดี๋ยววนกลับมาดูด้านหน้านี่ก็เป็น โอ้เขาเรียกว่า รางเก็บเครื่องมือของผมนะเวลาเราเอาเครื่องมือออกมาจากตรงไหนเนี่ยเวลาเราเลิกงานเนี่ยเราจะไปเก็บตรงนี้นะมันจะได้รู้ว่าอันไหนหายไม่หายชัดเจนนะครับประมาณนี้นะฮะเสร็จแล้วฝั่งซ้ายมือผมนะฮะก็จะเป็นพวก ชั้นสำหรับวางพวก สว่าน เครื่องเล็กๆน้อยๆนะฮะประมาณนี้นี่ก็จะมีอุปกรณ์ เสริมในการทำงานทำกีตาร์มีแคมป์มีอะไรแบบนี้ในไม้คอนะฮะโอ้โหเป็นสิบ ยี่สิบคอเลยนะครับไม้คอนะฮะเราตัดเสร็จแล้วเราก็จะมาตากไว้อย่างเงี้ยครับตากเอาไว้ตัดเรียบร้อยรีดเรียบร้อยพอถึงชั่วโมงที่เราต้องใช้เราก็หยิบเป็นคอคอไปทำได้เลยนะครับก็จะประมาณนี้แล้วก็นี่ก็เป็นชั้นเก็บไม้นะเต็มไปหมดเลยไม้ในนี้ของผมนะมีทั้งบริดไม้อันนี้ก็จะเป็นออเดอร์อีกสี่ตัวที่ต้องทำนะมีไม้มะฮอกกานีไม้ชิงชันไม้ Indian rosewood นะแล้วก็ไม้ตระกูล spruce เยอรมัน spruce นะครับประมาณนี้พวกนี้ก็คือชั้นนะครับเนี่ยนี่คือชั้นทำงานนะบางทีเวลาติดกาวกดอะไรแบบนี้นะครับแล้วเข้ามาดูห้องเครื่องจักรฮะเข้ามาดูห้องเครื่องจักร ปึ๊บขอเปิดไฟแป๊บหนึ่งเปิดไฟแป๊บหนึ่งอ่า ขวามือผมก็คือห้องน้ำนะปวดปัสสาวะปวดหนักปวดเบาเข้าได้เลยอันแน่มีหนูตัวเล็กๆหนึ่งตัว แม่ ตกใจละสิหนู ก็จะมีเครื่องจักรต่างๆนะ มีโต๊ะเราเตอร์นะครับมีเครื่องดูดฝุ่นมีเครื่องขัดนะฮะมีเครื่องผ่าไม้มีเลื่อยสายพานนะครับมีเลื่อยสายพานนะพวกนี้ไม้คอเวลาผมซื้อมาก็ซื้อท่อนยาวๆมาเลยนะฮะแล้วก็ใช้เครื่องนี้เนี่ยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับนะครับก็วัดขนาดเอานะฮะมีเครื่องใส่ชิดนะฮะเวลาทำคออะไรแบบนี้ส่วนตัวนี้เรียกว่า drum sander เครื่องรีดไม้นะฮะเครื่อง drum sander ก็รีดได้ถึงสองมิลสามมิลนะความบางนะฮะแล้วก็เครื่องดูดฝุ่นนะฮะในเครื่องดูดฝุ่นก็จะมีพวกไม้ชิงชันเนี่ยฮะที่ตัดทิ้งเอาไว้ไม้มะฮอกกานีนะฮะท่อนเบลเริ่มเลยทิ้งเอาไว้นะพวกนี้เราซื้อมาจากบางโพนะแต่เป็นไม้นอกไม้นอกครับไปหาร้านเอานะครับ ก็จะมีเครื่องรีดไม้อ่าแล้วก็จะมีเครื่องขัดกระดาษทรายเล็กอันนี้ไว้ขัดพวกกระดูกนะฮะอย่างเช่น nut saddle เนี่ยที่มันเป็นกระดูกชิ้นงานเล็กๆอุ้ยโทษทีชิ้นงานเล็กๆเนี่ยเราก็จะขัดมันด้วยอันนี้นะฮะขัดมันด้วยอันนี้นะนี่ก็คือ อุปกรณ์ ห้องฝุ่นเยอะเวลาทำงานฝุ่นเยอะๆเนี่ยจะเข้ามาทำในห้องนี้นะครับแล้วก็จะใช้เครื่องจักรเนี่ยเครื่องจักรบางตัวของผมเนี่ยใช้งานได้ไหมไม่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 ครบประสิทธิภาพของเครื่องจักรนะแต่ไม่เป็นไรนะเราก็เอาไว้ใช้เป็นบางเฉพาะงานอย่างเช่นตัวนี้ทำได้แค่ทำจริงๆได้เยอะแยะมากเลยแต่ผมทำแค่พวก เขาเรียกว่าอะไรอะ fingerboard เท่านั้นเองนะฮะส่วนตัวนี้ก็ขัดเอาไว้ตัดไม้ใหญ่เท่านั้นเองส่วนเรื่องไม้กีตาร์พวกนี้เครื่องสายพานเนี่ยใช้เยอะหน่อย drum sander เครื่องขัดพวกนี้เครื่องใส่ชิดเนี่ยใช้เยอะหน่อยนะก็จะมีโต๊ะ เวลาเราขัดงานฝุ่นหนักๆก็ทำตรงนี้ทำในห้องนี้นะฮะ ในห้องน้ำนะครับเราก็จะออกมาละนี่มาส่วนห้องพ่นแลกเกอร์ผมอยู่ชั้นบนนะก็คือห้องพ่นแลกเกอร์ผมไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับเป็นห้องสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับเนื่องจากผมพ่นแลกเกอร์เนี่ยใช้สีสเปรย์กระป๋องนะฮะก็ไม่ได้ต้องมีอะไรมากก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะนี่พวกก็เป็นเศษไม้ที่เราเก็บไว้นะพวกนี้ไม้ไม้พวกนี้คือไม้เยอรมัน spruce เป็นท่อนๆนะไม้ Sitka spruce เนี่ยเอาไว้ทำ bracing ทำโครงสร้างไม้หน้านะตัวให้กำเนิดเสียงนะครับ ก็จะประมาณนี้ไม้ก็จะมีอยู่หลาย step หลายอย่างนะครับก็จะประมาณนี้ shop ผมเนี่ยก็สามารถสอนนักเรียนได้ถึงห้าคนนะสบายๆ shop ผมมีแอร์นะติดแอร์ใครมาเรียนกับผมหรือมาทำงานกับผมเย็นสบายนะครับแต่ตอนช่วงนี้ไม่ได้เปิดรับนักเรียนนะครับต้องรอให้ผ่านไปก่อนก็จะมีอุปกรณ์อีกเยอะนี่นะฮะ อุปกรณ์ที่เป็น jig ที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อทำให้ชิ้นงานของเราเนี่ย ง่ายยิ่งขึ้นนะครับส่วนกาวที่ผมใช้เนี่ยไม่ได้โฆษณาไม่ได้นะก็คือใช้กาวเอลเมอร์นะฮะบางคนก็จะมีกาวยี่ห้อต่างๆกันไปนะกีตาร์หนึ่งตัวของผมจะใช้กาวทั้งล้วนๆเลยนะครับไม่มีสกรูน็อต ยึดติดอะไรทั้งสิ้นนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวจับคอก็จะประมาณนี้นะสำหรับ shop กีตาร์ผม ก็จะประมาณนี้เดี๋ยว คลิปต่อไปเนี่ยมาดูวิธีการการดัดไม้นะฮะนี่ก็คือ shop กีตาร์ของหรั่งพระนครนะถ้ากีตาร์ custom ต้องแบรนด์ผมเท่านั้นนะข้างในจะเขียนว่าหรั่งพระนครกีตาร์นะครับ ถ้าเป็นรุ่น ราคา สามพันหกร้อย ก็จะเป็นนี่ฮะคาซุกิรุ่นบีกินนะฮะรุ่นบีกินซีรีส์หลักพระนครอันนี้ผมไม่ได้ทำนะโรงงานเป็นผู้ทำแต่ผมเป็นคนออกแบบนะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอขอบคุณแต่เพียงเท่านี้ครับ